โห ครับเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวสว่านไขควง2รุ่นนะครับของตัว Masaru นะครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกล่องนะครับจะมาพร้อมใส่กล่องมาแบบนี้นะครับก็ตัวนี้แบตเตอรี่นะครับผมซื้อมาเพิ่มด้วยนะครับ เปิดมานะครับ รุ่นนี้นะครับชื่อรุ่น SCD 140นะครับ นี่นะครับ ก็เขามี ใบรับประกันมาให้ด้วยนะครับก็ไปลงทะเบียนได้นะครับตัวสว่านนะครับ มาดูของตัวนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับของตัว Masaru นะครับ ตัวรุ่นนี้นะครับชื่อรุ่น SCDS-175 นะครับ เราไปลงทะเบียนรับประกันได้เหมือนกันนะครับตัวรุ่นนี้นะครับเขาจะแถม ตัว ดอกสว่านมานะครับให้เยอะกว่านะครับ ก็รุ่นนี้ก็จะแพงกว่าตัวรุ่นนี้นิดหน่อยนะครับ มาดูอุปกรณ์ที่ให้มานะครับสำหรับตัวรุ่น 140 นะครับ ก็อันนี้จะเป็น ชุดไขควงนะครับที่แถมให้มานะครับสามารถเอาตัว พวกไขควงนะครับใส่เข้าไปด้านในด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ เมื่อเปิดกล่องขึ้นมานะครับก็สิ่งที่เขาให้มานะครับก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับ2ตัวนะครับที่ชาร์จตัวหนึ่งนะครับแล้วก็มีตัวสว่านนะครับ ส่วนของตัว175นะครับ ก็ มีคู่มือมานะครับเหมือนกันนะครับแล้วก็ดอกไขควงที่เขาให้มานะครับก็จะเยอะกว่านะครับ ตัวกล่องนะครับก็จะเล็กกระทัดรัดกว่ากันนิดนึงนะครับให้ดูนะครับ นี่นะครับเปิดขึ้นมานะครับก็ด้านในนะครับก็จะมีที่ชาร์จ1อันนะครับมีตัวแบตเตอรี่1ตัวนะครับแล้วก็ มีตัวสว่านนะครับแบตเตอรี่อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ผม ซื้อเพิ่มมานะครับ แบตเตอรี่เหมือนกันนะครับ สามารถใช้สลับกันได้เลยนะครับแบตเตอรี่ตัวที่ชาร์จก็เหมือนกันนะครับ2รุ่นนี้นะครับ ตัวของแบตเตอรี่นะครับสีมันก็จะต่างกันนะครับแต่ว่าก็ใช้ด้วยกันได้นะครับ ทั้ง2รุ่นเลยนะครับเวลาที่เรากดนะครับใช้งานนะครับไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับมันจะมีสถานะนะครับบอกอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับมันจะมีสถานะขึ้นนะครับ ก็ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับมีเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ มันจะมีสถานะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นสถานะของตัวแบตเตอรี่นะครับ ส่วนคุณสมบัตินะครับก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับราคาก็ต่างกันนิดหน่อยนะครับแล้วแต่ที่คนชอบนะครับอุปกรณ์แถมมาให้ก็ไม่เท่ากันนะครับ มาดูส่วนคุณสมบัตินะครับของทั้ง2ตัวนี้หน่อยนะครับของตัว140แล้วก็ตัว175นะครับตัวมอเตอร์เป็นแบบ brushless นะครับหรือว่าไร้แปรงถ่านนะครับ คือถ้าใครใช้ตัวสว่านรุ่นเก่าๆอยู่นะครับเวลาที่มันใช้ไปนานๆนะครับตัวแปรงถ่านมันหมดนะครับตัวนั้นก็เราก็จะเริ่มใช้ไม่ได้นะครับก็จะต้องเข้าไปซ่อมแล้วเขาก็ต้องเปลี่ยนแปรงถ่านให้ครับแต่ว่าตัวรุ่นใหม่ๆพวกนี้นะครับไม่มีแล้วนะครับ ก็ถ้าใครมีรุ่นเก่าอยู่นะครับก็แนะนำนะครับหาซื้อรุ่นใหม่ๆนะครับ เรื่องอายุการใช้งานนะครับถ้าสำหรับตัวมอเตอร์นะครับก็จะอายุการใช้งานนะครับยาวนานกว่านะครับตัวแบบที่มีตัวแปรงถ่านนะครับกำลังนะครับก็จะแรงกว่าด้วยนะครับเงียบกว่านะครับมีความร้อนน้อยกว่านะครับดูแลรักษาก็ง่ายกว่านะครับก็ ก็ถ้าซื้อรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็เอาตัวแบบที่เป็นตัวที่เป็น brushless นะครับ ซึ่งมันก็มีอยู่ในตัว Masaru นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ หรือว่าตัวรุ่นใหม่ๆนะครับ ของ Masaru ก็มีแทบทุกตัวนะครับ ซื้อของใหม่ๆนะครับ เราก็จะได้เทคโนโลยีใหม่ๆออกมาใช้นะครับ รอบการหมุนนะครับ ก็จะมีให้ปรับนะครับ ก็จะเป็น low นะครับกับ high นะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับนี่นะครับ เป็นการเจาะนะครับ ก็สามารถ ปรับได้นะครับ ตัวนี้ปรับได้ถึง 21 ระดับนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้ปรับได้อยู่แค่ 20 ระดับนะครับ แต่ตัวนี้นะครับก็มีทั้งส่วนของงานเจาะนะครับ มีกระแทกด้วยนะครับ ก็เพิ่มตัวกระแทกเข้ามานะครับส่วนของเวลายิงนะครับ ก็จะมีไฟนะครับเหมือนกันนะครับ2รุ่นนี้นะครับ ก็ตัวปรับด้านข้างนะครับ ปรับ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ มีเหมือนกันนะครับ ความแตกต่างของ 2 รุ่นนี้นะครับ ตัวนี้นะครับแรงบิดนะครับมา 60 นิวตันนะครับ ตัวนี้นะครับมา 80 นะครับ ก็คือ ตัวนี้จะน้อยกว่าของตัวนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ส่วนรอบนะครับ รอบก็มาที่ตัวนี้ 2,000 รอบนะครับ อันนี้มาที่ 3,000 รอบนะครับ ก็ ตัวนี้จะด้อยกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ ส่วนน้ำหนักของเครื่องนะครับ ประมาณ 0.7 นะครับ ก็ใกล้ๆเคียงกันนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบนะครับ ระหว่าง 2 ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ปรับล็อกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ มันสามารถปลดได้นะครับ สามารถปลดออกมาได้นะครับ ตัวนี้ใส่ดอกเข้าไปนะครับ มันจะดูดเป็นแม่เหล็กดูดเข้าไปเลยนะครับ แต่ถ้าตัวนี้นะครับ มันก็จะมีตัวปลดต้องปลดล็อกนะครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ สำหรับการใส่นะครับ ก็ตัวนี้ครับดึงออกมานิดหนึ่งนะครับ แล้วก็สามารถใส่ได้แล้วนะครับ เท่ากับว่าตัวนี้นะครับ เราใช้งานนะครับ ก็จะแน่นกว่านะครับ แต่ถ้าเราใช้งานตัวนี้นะครับ ก็แนะนำให้ ใช้กับตัว หัวของมันนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับสำหรับตัว 2 รุ่นนี้นะครับ แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับก็ ความเร็วรอบเยอะกว่านะครับ ตัวนี้ ถ้าถามผมนะครับ ตัวนี้ก็ดีกว่ากันนิดหน่อยนะครับ แต่จริงๆตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับ ตัว 175 นะครับ เสียงก็จะนิ่มนวลกว่าตัว 140 1นะครับ โห สำหรับการรีวิวตัวสว่านไขควงทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับ ตัว 140 นะครับ แล้วก็ตัว 175 นะครับ ก็เพื่อนๆก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ แรงบิดนะครับที่แตกต่างกันนะครับ แล้วก็เรื่องความเร็วรอบนะครับ